เอาละครับ เช้าวันที่ 6 เช็คเอาท์ละ เดี๋ยวไปฝากของที่สถานี Kokura ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกิน คิดว่าจะไป Tanga Market แต่เปิด 10 โมงไปละ เมื่อคืนคือฝนตกทั้งคืน เช้านี้พื้นก็เลยเปียกทำให้อากาศหนาวไปอีก ตั้งแต่วันที่เราตกรถไฟจากโกเบก็คือแผนเบี้ยวไปหมดเลย ตอนนี้แบบฟรีสไตล์นะ อยากไปไหนก็ไป เดี๋ยวเราไปเดินที่ปราสาท แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินที่ตลาดกัน วันนี้วันจันทร์ประมาณ 9 โมง ยังไม่มีร้านค้าเปิดเท่าไหร่ ตอนนี้เราเดินตัดมาที่ River Walk พอเดินทะลุมาเราจะเจอปราสาทอยู่ข้างหน้าเลย ดู guide map กันหน่อย ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราต้องเดินอ้อมไป หน้าทางเข้าปราสาท ก็ปราสาทโคคุระอยู่ไม่ไกลจากสถานีนะ เดินประมาณ 10 นาที เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูซะหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง นี่คือหน้าทางเข้าเดินเข้าไป เป็นทางขึ้นเนิน ตรงนี้มีรูปปั้นนักดาบ ชื่อ มูซาชิ มิยาโมโตะ โคจิโร่ ซาซากิ กำลังตั้งท่าที่จะดวลดาบกันอยู่ ถ้าใครจะเข้าตัวปราสาท วันธรรมดาเปิด 9 โมงถึง 2 ทุ่ม ค่าเข้า 350 เยน แล้วก็ถ้าจะเข้าสวนข้างๆด้วยก็ 560 เยน ไม่ได้ตั้งใจจะเข้าแต่ตั้งใจมาดูปราสาท ตอนนี้อยู่ข้างหลังเราแล้ว มาเดินถ่ายรูปได้ไม่เสียตังค์ เดินขึ้นเนินนิดเดียวเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ตลาดกันต่อ ตอนนี้เรามาอยู่ริมน้ำ ชื่อแม่น้ำมูราซากิเขามีทางเดินให้เดินตลอดทางเลยน้ำที่นี่สี แปลกๆ <laughs> ก็มีนกเป็ดน้ำ2ตัวกำลังลอยอยู่ที่นี่แบบเขาทำเป็นพื้นที่สาธารณะลานกว้างมากตรงข้างบน ตรงนี้เหมือนมีเวทีกลางน้ำด้วย แล้วก็มี บันไดให้คนนั่งดูได้ ตอนนี้เราอยู่ตรง ลูกศรสีเหลือง เราสามารถเดินได้เขาบอกว่าถ้าเดิน1กิโลจะเผาผลาญไป50แคลถ้าเดิน3กิโลเป็น150แคลวันนี้ท้องฟ้าขมุกขมัวเต็มไปด้วยเมฆ จากการพยากรณ์พรุ่งนี้มีโอกาสที่หิมะจะตก อันนี้เป็นโรงงานผลิตสุขภัณฑ์โตโต้ที่ทุกโรงแรมใช้เขามี museum ด้วยนะ museum เกี่ยวกับสุขภัณฑ์ของโตโต้เลยใครสนใจมาดูเรื่องส้วมก็ลองมาดูนะ เย้ แล้วเราก็เดินมาสุดทางของทางเดินริมน้ำที่ Kokura เดี๋ยวเราข้ามสะพานย้อนไปฝั่งโน้น แล้วก็เดินไปที่ตลาดหาของกินกัน เราถึงสุดทางตรงนี้แล้วไปครับ Tanga Market อีก320เมตร ในที่สุดแดดก็ออกแต่จริงๆแดดออกก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะว่าโคตรหนาวพระอาทิตย์ที่นี่เหมือนพระอาทิตย์ปลอมที่ไม่ได้ทำงานจริงอะให้ความสว่างอย่างเดียวแต่ไม่ให้ความร้อนเลย น่าจะใช่อันนี้แหละนะในที่สุดเราก็มาถึงแล้วเปิดยังวะเรายังไม่ค่อยมีร้านค้าเปิดเท่าไหร่เลยข้างในเราเดินเข้าไปดูกันตรงนี้มีสะพานเล็กๆให้คนเดินข้ามด้วย ตลาดนี้เปิด 10 โมง ใครที่หิวๆก็ ลองมาเดินดูกันปิด 5 โมงเย็นนะ แล้วก็วันอาทิตย์ไม่เปิด แต่เราเดินดูให้ทั่วๆก่อนแล้วค่อยมาเลือกกันว่าจะกินอะไรดีเช้านี้ นะครับ ได้ของกินมาเต็มถุงเลย เดี๋ยวเราต้องไปหาที่นั่งกินก่อนน่าจะไปกินแถวๆริมน้ำ อันนี้เป็นข้าวผัดกับอะไรสักอย่างแล้วก็มีเห็ดกับไข่โรยบนนั้นจะเอาทุกอย่างออกมาก่อน ตรงนี้ลูกชิ้นปลาเขาเขียน number one อีกแล้ว อันนี้ไก่คาราเกะนี่ก็คือไข่ ก็หมดแหละ เดี๋ยวลองกินกัน ไข่ในลูกชิ้นปลาเยอะมากอาหารเช้ามื้อนี้ก็ อร่อยแค่นั้นแหละ มีพลังในการเดินทางแดดออกแล้วเดี๋ยวเราหาเรื่องเดินย้อนไปหน่อยจะไปขึ้นโมโนเรลของที่นี่ เพื่อไปที่สถานี Kokura อยากลองนั่งก็เลย ยอมเดินย้อนไปแล้วเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะ ไปตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงสถานีแล้ว มีตารางเวลาบอกไว้ด้วย ขึ้นไปข้างบนกัน ก็สถานีที่เราขึ้นอยู่หน้าตลาดมีป้ายบอกว่า ลงตรงนี้เจอตลาด เดี๋ยวเราจะไปลงที่สถานี Kokura แล้วก็รับกระเป๋า จองตั๋วชินกังเซ็นแล้วก็ เข้าไปที่ hakata กัน นี่คือราคา
次は平和通り。平和通り。平和通り。魚町商店街前です。
Station number 2, Heiwa Dori. Please get off here for Uomachi Shotengai.
降り口は。
次は終点小倉。
Stop is station number 1, Kokura, for the JR line.
本日は kitakyushu モノレールをご利用いただきありがとうございました。お忘れ物のないようお降りください。
Station number 1, Kokura.
เข้ามาในสถานี เลย
This is the end of the line.
เราลงมาจากรถแล้ว ได้บรรยากาศการเดินทางอีกแบบหนึ่ง ใครมาก็ลองดู ตอนนี้เราเดินมาอีกด้านหนึ่งของสถานีนะ มีรูปปั้นเป็นการ์ตูน น่าจะเกี่ยวกับดวงดาวอะไรสักอย่าง เขาเอามาใช้เป็นลายบนรถไฟโมโนเรล อีกฝั่งหนึ่งมีทางเลื่อนไปข้างหน้าด้วย แล้วก็มีห้างอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวลองไปสุดทางดูว่าจะมีอะไร ตรงนี้มีทางเลื่อน ไม่ต้องเดิน แต่มันก็จะช้าไป เดินกันดีกว่า kitakyushu International Conference Center แล้วก็มี stadium สนามกีฬาด้วย ไอ้ตรงที่เป็นวงวงนี่มันไม่ได้เลอะนะ เขาตั้งใจ <laughs> ข้างหลังเป็นภูเขาสวยมาก เราก็มาโผล่สุดสะพานอีกด้านหนึ่ง และตรงนี้ก็เป็นที่ BNK มาเต้นอยู่ตรงนี้นี่เอง เย้ มาถึงอีกแล้ว เต้นเพลง Believer นะ ที่ลานนี้ ในที่สุดก็มาถึงอีกที่หนึ่งที่ตั้งใจไว้ เย่ ไปแล้ว รถของเรามาแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ hakata แค่15 นาทีเราก็มาถึง hakata แล้ว เราไปเช็คอินโรงแรมก่อน แล้วก็ฝากกระเป๋า ไปเที่ยวกันต่อ ไป ถึงโรงแรมแล้ว คือตรงนั้น เดี๋ยวเข้ามาเช็คอินแล้วฝากกระเป๋าไว้ก่อน ถึงแล้วโรงแรม อ่ะป้า เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินก่อน